โอเคตอนนี้ท่านทีมพร้อมแล้วนะคะที่จะตำส้มตำให้เรานะคะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าท่านทีมจะตำส้มตำยังไงเนาะ Let's go try t s m a e k i t how you learn from your wife Do it p a p ป How you learn from your wife ดูนะคะทีมก็จะไปตรงนั้นนี่ก็จะเป็น ว่าเขา,เาใส่พริกเข้าไปแล้วอันนี้พี่แทนก็จะเป็นคนเลียงเอาไว้ให้เขานะคะว่าเขาต้องทํำยังไงบ้างเนาะอันนี้เป็นปูที่เราหามาได้นะคะทุกอย่างที่เราหามาได้หมดเลยนะคะนี่เลยดูทันทีตามส้มตำ <c oughs> ตำบักพีกแหลกวะเนะาะวันที่เดียีน้องเลย ตอนนี้มีคนมาดูด้วยนะคะว่าคนที่เขาคนที่เขาอยู่ข้างๆที่เราแคมป์ปิ้งตรงนี้นะคะเขามาดูว่าทีมกำลังทำอะไรนะคะดูสิคัมจอย่ะดูสิคนที่ข้ามตรงนี้เขาก็มาดูด้วยนะคะว่าทีมกำลังทำอะไรนะคะย่าวิแคสต์เดดเดด it's very stinky you don't gonna like it l a คุณไม่ได a i ะ s อบมันแต่เ a ็นแบบแต่เป็นดูสิคะเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่ทุกอย่างเลยแต่เขาก็เข้ามาดูว่าเราทำอะไรกันโอ้ชิโนฮวจูดูสวัสดีค่ะทูโอเมก้าปพาชิโนฮวจูดูสวัสดีทู And John was walking the dog, and I'm watching them, and I'm going, what the heck are they doing? Yeah. You know Thai food, right? Uh, oh, it's delicious! Did you have a bite? <laughs> oh, you should try you know, have taipu, a bite with We don't know. mind to hear that. You could come yeah. and have it. And both and both, of, thai these, thai uh, with both of these guys are amazing cook. cooks. Both of these guys are yeah. amazing cooks. Very good. <laughs> แล r y good. ้ n d we ้ o ส t า e s e a f อ o d uh, ้งแ s อสซาดูโอ้ดโอ้ดู e กนสิลอก o นก o นลองกินลองกินงกินลองกินลอง่ิ t ลองกิ r ลอง t ลอง c ินลองกิองน n นลองกินล i อออกกนอกนกอ่อาก อ่างนี้ไอแทนเป็นคนเตรียมหมดเลยนะคะแต่ทีมเป็นคนตำเนาะแล้วก็ปูอันนี้ส้มไปหามานะคะแล้วก็แบบว่าสวยงามตะการตาม,มากเลยไม่มีปูที่ไหนที่จะสดกว่านี้แล้วหอยก็เช่นกันนะคะแต่สิท่านทีมก็ชอบกินมากท่านทีมกินส้มตำอยู่นิดนึงนะคะแต่เขาชอบกินน้ําจิ้มซีฟู้ดมากกว่ากับ<ๆ>กับ<ๆ>กับปู<ๆ>กับหอยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราทำวิดีโอต่อไปนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ